พร้อมเล่นแล้ว
ทอยหลังสุด
สาม Lucky สิบเอ็ด เก้า Lucky ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสิบสอง Lucky
ใช้การ์ดช่วยจ่ายสองเท่า ใช้การ์ดก๊อปปี้ ไม่นะ
แปด หก Lucky ฮ่าฮ่า สาม ตาฉันแล้ว หก ฮ่าฮ่าเก้า สิบเอ็ด
ไม่นะ
ห้า ตาฉันแล้ว สี่
ใช้การ์ดช่วยจ่ายสองเท่า
ใช้การ์ดเพิ่มเงิน
อย่าเอาเงินฉันไป
แปด แปด ใช้การ์ดแบ่งเงิน ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด รับเงินเดือน รับการ์ดเพิ่ม Lucky
ใช้การ์ดช่วยจ่ายสองเท่า
อย่าเอาเงินฉันไป เจ็ด สิบสอง ห้า Lucky ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลหก เจ็ด แปด Lucky เจ็ด สาม Lucky ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสิบสอง ใช้การ์ดแบ่งเงิน สิบเอ็ด ฮ่าฮ่า ลัคกี้ สี่
ใช้การ์ดช่วยจ่ายสองเท่า
ใช้การ์ดช่วยจ่าย ใช้การ์ดช่วยจ่าย ไม่นะ ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสิบสอง รับเงินเดือน รับการ์ดเพิ่ม ชนะแล้ว